ครับร้านอีรักปีช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Devil May Cry Peak of Combat นะครับ อันนี้เขาจ้างงานมานะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ ตัวเกมมีการลงทะเบียน Pre-Register เนี่ยก็คือมกราวันที่ สิบ นี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะ ก็เดี๋ยวหมีจะลิงก์เอ่อทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ อ่าตัวเกมจะเป็นระบบเอ่อ Action อาร์ พี จี สาม ดี จ๋าๆเลย อันนี้เพื่อนๆก็เคยเล่น Devil May Cry มากันกันใช่ไหมครับ อ่ะคำถามแรกก็คือเพื่อนๆชอบ Devil May Cry ภาคไหนมากสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยของมีเหรอ มีชอบภาคสามมากสุด ภาคสามดันดันเต้มันตอนหนุ่มมันเท่อะไม่รู้ดิความรู้สึกมันกวนตีนดิ ลองมารู้สึก จะเป็นภาคหนึ่งนะสามหนึ่งสี่แล้วก็ห้าแล้วก็สองภาคสองนี่ไม่ค่อยชอบ ตอนดันเต้แก่ๆมันรู้สึกแบบ <laughs> มันเคร่งขรึมเกินไปมันไม่ใช่ดันเต้อะ อ่ะแล้วต่อไปก็คือสี่ตัวละครนะครับ ที่จะมีให้มีบทบาทในเกมนี้นะ แต่อนาคตไม่รู้จะมีทิสเล่นหรือเปล่านะทิสเออคนสวยๆอ่ะผมทองทองอ่ะ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย อ่ะสี่ตัวละครมีใครบ้างนะครับ คือแน่นอนนะพระเอกตลอดกาลดันเต้นะครับ ต่อไปตัวละครที่สองคือเลดี้ ดันเต้นี่ปรากฏทุกภาคเลยเนาะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยหนึ่งสองสามสี่ไม่ไม่ภาคไหน Devil May Cry ไม่มีแกเป็นไม่ใช่ Devil May Cry นะ อ่ะต่อไปตัวละครที่สองคือเลดี้นะครับเลดี้นี่ปรากฏตัวภาคสามนะเป็นภาคที่หมีชอบสุดแล้วตอนดันเต้หนุ่มๆเลย ตอนสมัยออซิงซิงเลยนะอ่ะต่อไปนีโรนะครับนีโรเป็นลูกของเวอร์จิลนะ ปรากฏตัวภาคสี่นะครับ ก็ เออจะว่าไงเดียแคปคอมสร้างเนโรมาแบบจะให้เป็นพระเอก Devil May Cry นะ แต่ก็ยังสู้กระแสดันเต้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ เหมือนออกแนว รวมสองตัวละครมาที่ตัวเดียวอะเหมือนดันเต้กับเวอร์จิลรวมกันอะเคร่งขรึมด้วยกวนตีนด้วยประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปตัวละครสุดท้ายเวอร์จิลนะโอ้โหต้องบอกว่าอาวุธอาวุธแกนี่น่าจะเท่สุดหรือมั้งคาตาน่านะ คือต้องบอกว่าแฟน Devil May Cry โหวตคะแนนเนี่ยถล่มทลายเลยนะ ไม่เวอร์จิลก็ดันเต้เนี่ยแหละคะแนนอันดับหนึ่งนะอันนี้แล้วแต่ปีนะครับแล้วแต่ภาคนะ อ่ะต่อไปก็คือสรุปเฉยๆครับว่าเพื่อนๆรอเล่นตัวไหนครับก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรือว่าตัวละครโปรดที่เพื่อนๆชอบก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ของมีนะโอ้โหแน่นอนดันเต้ทั้งใจอยู่แล้วพอเราพูดถึงว่าถ้าเราเล่น Devil May Cry เอ่อไม่มีดันเต้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมประมาณนี้นะ อ่ะตัวละครแรกเลยที่หมีชอบสุดในสี่ตัวนี้หมีให้ดันเต้เลยอ่ะลองมาก็หมีให้เวอร์จิลนะแล้วก็เลดี้แล้วก็ออนีโร ประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาไปว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรครับแค่มาแนะนำเฉยๆเพราะว่าบางคนยังไม่รู้นะยังยังไม่รู้เรื่องอะไรเกมนี้มันคืออะไรวะมันเปิดตอนไหนก็คือเป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี แบบอจ๋าๆเลย สาม ดี เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเพื่อนๆลองเล่นได้หมีว่าหมีว่ามัน เล่นในมือถืออาจจะแตะปุ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช้านิดนึงนะแต่ว่าคือมันเล่นได้ครับแต่ถ้าไปเล่นในคอมได้ก็ดีนะ <laughs> เล่นผ่านโปรแกรมนะครับเพราะเกมมันค่อนข้างไวอยู่นะมันค่อนข้างต้องแบบเออต้องไวๆนิดนึงอะเนาะ อ่ามีไม่มีอะไรครับก็ถามเฉยๆสรุปสี่ตัวละครเพื่อนๆชอบตัวไหนมากสุดก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนแล้วกันอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วง เอ่อวันที่สิบนะครับ พี เจ เอ่อต้องลงทะเบียนก่อนแต่มี <laughs> มีไม่รู้นะว่าเขาจะเปิดเลยหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Devil May Cry เอ่อ Peak of Combat จะมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ